ระบบป้องกันอันนั้นแม่น
ไอรอนโดมปะ
Iron Dome เขา นั่นล่ะ
ใช่อยู่
หน่อยที่จะตกฮอดพื้นนะผมบอกเลย
มันก็ป้องกันแต่ในเมืองล่ะข้างนอกเมืองคือจั่งเราบ่มีเดะ มาเราอยู่บ่มีตกก็คือตกเลย
แต่ว่ามันก็ยิงแต่ในเมืองแม่นบ่
ถือคนก็คือตาย แม่นโอ้มี RP พร้อมบ่ มื้อเช้านี่ตกกลางทะเล
มัน
หกเจ็ดลูก นนบ่สกัด
แต่ว่ามันก็ยิงแต่ในเมืองแม่นบ่จารย์แบบเมืองใหญ่ๆเมืองน้อยๆ
ส่วนมาก จะค่ายทหารโรงพยาบาล
เพราะว่า โรงพยาบาลมันก็ยิงอยู่บ่ ซุมื้อนี้
อืม
กฎสงครามมันบ่ให้ยิงโรงบาลเดะ
ยิงเบิดล่ะ
หรือว่ากฎบ่เกี่ยวกูใส่เดี่ยวแม่งเบิดอะ
โอ้ย อิสราเอลน่ะยิงเบิดอะ
กูยิงหยังได้กูยิงเบิดอะ
แม่นแบบนั้นน่ะ ตรงใดที่มันยิงมาแล้วมันตกพื้นมันก็ยิงตรงนั้นล่ะ
หรือว่าแบบว่า ตรงใดที่กูยิงแล้ว กูได้เปรียบอิหยังจั่งซี้กูยิงแม่งหมด
อืม แม่น ยิงนอกไปสามสี่ตัวแล้วนะ อยู่ตรง
แม่น
ตรง ฟังนี่ไง บันได
กูไปละ
ขึ้นรถละ
เข้าทางในก็ได้เดะ เหลืออีก
มีคนมา
เหลืออีกหลายมีถอยก็ได้ มันให้อยู่ทางนี้ทางนี้จานทางในนี่ มีขึ้นเทิงก็ได้ กระสุนวงก็เบิดแล้ว
มันมีเลือดปะ
ทางในชั้นสองมีในนี่ ในนั้นมีเด้จาน
อืม ดีกัน
ศูนย์ผมเบิดแป๊บนึง มันออกมาแล้ว
ด้วยกัน มันมียา
ข้างนอก
Help! Help!
อืม
Watch out!
กูมีลูกกระสุนซื่อๆดอกมึง
เออไปยิงไปยิง
Help!
โอ้ยไปยิงกูยิงแม่งเหี้ยละ ตั้งเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่ ฉันตายแล้วปอบนี่ มันเสร็จอาทิตย์เนาะ
ลงนี่แหละท่าเรือ
เรียนจริงๆเลย เฮ้ยมีคนว่ะ
ตัวเดียวบ่
โดดลงมาผมเมื่อกี้
แลนคู่ได้ห้อง
Watch out!
มันจะได้หมวกสุด
ไปวะ บุญแล่นอยู่บน
Marked a location. Marked a location.
กำลังไป ปั๊มยาเราอยู่นี่
Watch out! Watch out!
หลังเห็นเลยระเบิดมีบ่ไฟมีบ่ ออกใส่ปะออก ใส่
Watch out! Watch out!
โอ้ซ้ำกูระเบิดปอบเอ้ย
Help! Help!
โอ
Please recall me.
้
เออ
ตาปลาสมองอาจารย์
ปืนมันสั่ง
I'm recalling a teammate.
แค่ตัวเดียวไหมสุดท้าย
Thanks. Thanks.
หมู่เฮายิงเหรอ โดดเข้าวงโลด
เว้ยมีคนเคลียร์แล้ว
โอ้ หายแล้ว ชีวิต คนเพียบ
ในบ้านมีคน ตายฟรีซะเนาะกู
มีคนโดดลงเสาหน้าผม ตายเลย ข้างในเมืองเพียบ ใส่กันยับอะ
13 วิ มันอยู่ไกลใช่ปะ
ในเมืองเพียบเลยอะต้องเข้าอะ ยังไงก็ต้องเข้าอะ กระสุนเบิดเอา ชีวิต
โอ้ยยังบ่ถึก เว้น ตายกูตายบัด แรงก็แรงสักที เกาะหนึ่งหมวกหนึ่ง
ในบ้านมี
สุดยอดปะ
จาน
Watch out!
ในบ้านบ้านหลังหินนี่บ้านนี้มี
ตายตาย
นี่ล่ะสวย กึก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 อยู่
หมวกสอง โอ้ยยุงก็กัด ไม่ใช่วะ สองตัว โอ้ไม่สู้ชัวร์ครับ
วงนี้บ่
ปุ่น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 ต้นไม้ปุ่น
Marked a location. Marked a location.
สวย หลังต้นไม้น็อกบ่ ล็อกมันอยู่ตรงหัว สว
เบิด
ย
We're the best. We're the best.
ไอ้ยุงเฮียกัดกู
ปืนอันนี้ยิงบ่ดีอีหลีเดะ กูโคตร บ่มักเลยแต่ว่าก็ ลองเอามาเล่นอยู่ บาเลตนี่แหม
ไม่ได้มีพี่เลยปะ มีไป10ตัวหุ่นห้า เกิน